ย้อน ถ้ามึงไม่อยากให้ลูกมึงตาย มึงเอาเงินมาให้กูเท่าไหร่นะ
สามแสน
สามแสนไม่งั้นลูกมึงตายไม่เชื่อมึงดู พูดกับแม่มึงเลย
แม่คะต้องให้ลุงหลานสามแสนได้ไหมคะ
เอาแบงค์เยอะๆไม่เอาแล้วแล้วเอาเยอะๆ
เอาแบงค์เลอะๆมาให้ เอาเพียงๆให้มาลุงหลานได้หมดเกลี้ยงเลยนะ
เออแล้วมึงลอง แต่กูอยากจะให้โอกาสลูกมึงกูจะไม่ฆ่าลูกมึงก็ได้ถ้าลูกมึงพูดคำว่าชอช้างได้กูจะปล่อยมันไป พูดได้ชอช้าง
ซอสาง
อ่าลูกมึงพูดไม่ถูกมึงตายสอช้างไม่ใช่ชอช้างเว้ย พูดไหม
ซอสาง
ไม่ใช่ชอช้าง
ซอสาง
ชอช้าง
ซอ สาง
ผิดชอช้าง พูดเยอะๆนะ
เลอะเลอะ
แล้วแล้วพ่อมึงแบงค์พันเยอะ
แบงค์พันเลอะเลอะ
ๆแบงค์พันแล้วละกูไม่เอาลูกมึงตายย้อนมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกมึงตายไปแล้วจะฆ่าลูกมึง
หนูขอโทษขอโอกาสให้หนูครั้งสุดท้าย
เอาเอาหัวพูดมาเด้อ
ซอสาง
อ่าไม่ใช่ตาย